และคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนการหาตัว Secret ทั้งหมดในเกม Anime Ranger X นะผมใน patch ปัจจุบัน และใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Roblox ราคาถูก เติมไวใน 20 นาที เครดิตดีไว้ใจได้ไม่ต้องกลัวโดนโกง มาที่นี่เลย ร้านลิงกังช็อปกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นไปเข้าที่อื่นระวังของปลอมนะจ๊ะ ซึ่งใน patch นี้นะครับก็จะมีโกจิต้ามันดาระที่ผมถืออยู่ 2 ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีน้องบันนี่นะครับอัตราออก 0.1% นะฮะในกิจกรรม Easter Egg นะครับนี่ในตรงนี้เลยนะฮะและอีก 2 ตัวนะครับก็จะเป็น S กับ e g r i d นะครับซึ่ง S นะครับเราจะหาได้จากการ AFK นี่ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะฮะตรงนี้ AFK Chamber นะครับตรงนี้นะฮะจะได้โอกาส 0.5% นะฮะในการได้ Secret Secret ในนี้นะฮะก็คือ S นั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นก็อาจจะได้เพชรได้อะไรก็แล้วแต่นะฮะและการ AFK ให้คุ้มนะฮะก็คือเราต้องมี VIP Player นะครับจะได้คูณ2นะฮะแล้วก็ Premium นะครับสองอันนี้นะครับจะช่วยให้เราได้เพชรมากขึ้นนะครับผมและตัวสุดท้ายนะครับก็คืออีกิตนะครับผมอีกิตเนี่ยเราสามารถหาได้ที่ตู้กาชาเลยนะครับนี่กดที่ summon ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็มาตรงนี้ unit กาชานะครับตรงนี้นะครับมันไม่ได้โชว์หน้าตู้นะทุกคนในตรงนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีบอกนะครับว่ามีอีกิตแต่ว่าตรงนี้นะฮะถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆแล้วเราโชคดีพอดวงเราเฮงดวงเราดีพอนะครับมันเป็นตัวลับตัว secret ที่อยู่ในตู้นี้เลยนะครับสุ่มไปสุ่มมาออกมาเฉยเลยนะครับก็อยู่ที่ดวงนะฮะว่าจะได้ตอนไหน ซึ่งผมสุ่มไปหลายร้อยหลายพันแล้วนะครับไม่ออกเลยนะครับไม่เจอเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ก็ลองหากันดูนะครับและนี่ก็คือตัวลับทั้งหมดในเกมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของโกจิต้ากันนะครับกับมันดาระว่าหาจากตรงไหนนะครับผมของโกจิต้ากับมันดาระนะครับอันนี้เราต้องลงดันเอานะครับผมให้เรากดไปที่ Play ตรงนี้นะครับผมให้เราสร้างห้องพอสร้างห้องเสร็จมานะครับเราจะเจอหน้านี้เนาะหน้าพวก Story Stage ที่เราเคยลงกันนั่นแหละให้เรากดไปที่ Ranger Stage ตรงนี้ครับผมตรง Ranger Stage ตรงนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาไว้หาของเนาะเพื่อไป Evo เนี่ยมันจะมีของพวกอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันจะมีอยู่ 2 อันนะครับที่เราเล่นแล้วเราจะได้ตัวนะครับก็คือGreen Planet นะครับผมตรงนี้นะฮะมันจะได้โกจิต้านะครับนี่ทั้ง 3 ห้องนี้นะครับมีโอกาสได้โกจิต้าหมดเลยนะครับทุกคนนี่มีโอกาสได้เยอะมากนะ 1% นะครับได้ไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็ 0.1 0.1 เนี่ยยากเนี่ย 0.05 ก็ยากนะครับแต่ว่าเรามีลุ้นที่ตรงนี้นะฮะ 1% นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองลงให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับส่วนวิธีลงนะครับก็ให้เราลงตั้งแต่ห้องแรกเลยเนาะมันมีตั้ง3ห้องเลยใช่ไหมฮะนี่เห็นไหมโกจิต้ามี3ห้องเลย ให้เราลงตั้งแต่ห้องแรกเลยครับแล้วก็ไล่มาถ้าแนะนำนะครับให้กดที่ Act 1ก่อนนะครับนี่สร้างแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มที่ Act 1อ่ะเวลาเรากด next อ่ะเราจะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอกครับกด next มันก็จะไป Act 2 Act 3 ต่อเลยนะครับผมเข้ามาแล้วส่วนตัวที่ใช้นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครอยากจะใช้ตัวอะไรนะฮะเอาตัวที่เราคิดว่าเก่งที่สุดของเราและเราปั้นมาโหดมากเก่งมากนะฮะแล้วก็เอามาเลยนะให้มันจบเร็วที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้ง3ห้องเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับไม่แน่นะครับคลิปนี้เราอาจจะได้เห็นโกจิต้าตัวที่2ก็ได้หรือว่ามานาระตัวที่2นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะจบไปแล้วนะครับ act แรก act แรกได้อะไรบ้างโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับได้แค่ EXP กับเงินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Act 2นะครับนี่เราสามารถกด next ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไป Act 2มาอุ้ยไม่มาเลยนะครับโล่งโจ้งอ่ะต่อไป Act ที่3อ่ะจบ Act ที่3แล้วนะฮะนี่ได้ EXP มาได้เงินมาเหมือนเดิมเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือเกลือนะครับผมนะถ้าไม่เกลือมันก็อาจจะแบบอ่ะได้ตัวนี้มานะครับนี่มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่าเราได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเกลืออ่ะพอลงเสร็จนะครับเราก็ออกเลยนะครับทั้ง3 act นะฮะพอกด next กด leave ก็ได้เหมือนกันนะกดอันไหนก็ได้เนี่ยมันก็จะเด้งออกให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของบันดาระกันของบันดาระนะครับก็เหมือนกับของโกจิต้าเลยนะครับผมก็คืออยู่ที่ Ranger Stage ตรงนี้นะครับกด Ranger Stage ปุ๊บให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ไปที่ Leaf Village พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับมันดาระนี่ตรงนี้นะฮะจะมีโอกาส drop นะฮะตรงนี้ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามันดาระมีโอกาสได้เยอะกว่ามากๆนะฮะนี่ไม่ว่าจะ Act 1ก็ 1% Act 2ก็ 1% Act 3ก็ 1% นะครับมีโอกาสได้เยอะกว่าเยอะมากๆนะครับผมอ่ะเราก็ลงคล้ายๆของโกจิต้าเลยครับผมให้เราไปที่ Act 1นะฮะแล้วก็กดสร้างแล้วก็เริ่มเกมได้เลยแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างนะฮะจริงๆแล้วตรงที่เราลงเนี่ยนอกจากตัวลับแล้วนะครับมันก็ยังมีไอเทมพวกนี้ด้วยนะครับที่เราสามารถเก็บเอาไว้เพื่อไป EVO นะครับแต่ละตัวมันก็จะใช้ของไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นของที่ถ้าเราดวงดีมันก็จะได้เพิ่มมาด้วยนะครับนี่โอกาสออก 50% กับ 40% นะครับผมมา เราไปดูกันว่าจะได้อะไรมาบ้างเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับเลือกตัวที่เราคิดว่าเก่งที่สุดนะฮะแล้วก็เริ่มเกมได้เลย จบ act แรกแล้วครับทุกคน act แรกเราจะได้อะไรมาบ้างได้ EXP ได้เงินเอ้ยนี่ไงอันนี้คือถ้าเราแบบดวงดีนิดนึงเนี่ยมันก็จะได้ของมาด้วยนะฮะนี่เห็นไหมได้ของมา2อันเลยอย่างเงี้ยหรือถ้าเราดวงดีมากกว่านั้นเราก็อาจจะได้มาดาระมาด้วยนะครับผมนี่นะฮะact 1ไปแล้วนะครับเรากด next ต่อไปเลยที่ act 2 Act 2จบเรียบร้อยนะครับได้ EXP มาได้อะไรอีกเงินได้อะไรอีกได้ไอเทมมานะฮะแล้วก็ได้ไอเทมอีกแต่ไม่ได้มาดาระนะครับเนี่ยนี่อันนี้คือเกลือนะครับแต่ว่าก็ได้ไอเทมได้เงินมาใช้อ่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดู stage ที่3รอบนี้ถ้าไม่ได้ก็คือถือว่าเกลือนะครับ Act 3จบไปที่เรียบร้อยนะครับได้ EXP มาได้เงินได้อีกไม่ได้อะไรเลยเกลือเกลือมากเลยนะครับรอบที่3เนี่ยอ่ะก็คือหมดนะของมาดาระนี่หมดแล้วนะครับกด next กด leave ได้หมดเลยมันก็จะเด้งกลับหน้าเก่าให้สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UG Phone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UG Phone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาแบบโกจิต้าและมาดาระนะครับตรง Ranger Stage ตรงนี้นะครับจะรีทุกๆนะฮะครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงยังไงก็คืออย่างเช่นบ่าย2ก็จะรีบ่าย2ครึ่งก็รีอีกรอบบ่าย3ก็จะรีอีกรอบบ่าย3ครึ่งก็จะรีอีกรอบก็คือทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับผมเนาะประมาณนี้อย่างเช่นตอนนี้นะครับนี่เมื่อกี้เราเพิ่งลงไปมันก็รีอีกแล้วครับเห็นไหมนี่เล่นได้อีกรอบนึงนะฮะอันนี้ก็คือรีไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้เพื่อของ Easter Egg Event เนี่ยฮะอันนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับต้องบอกเลยว่าดันอันนี้นะมันค่อนข้างยากนะสำหรับผมผมลงไม่ไหวนะฮะแต่ว่าของอ่ะข้างในอ่ะได้ของดีเยอะมากๆนะฮะเอามาสุ่มไข่สุ่มตัว แล้วก็ได้ตัวลับบ้างได้ reroll บ้างโอ้โหของดีมากๆแต่ว่าผมยังลงไม่ไหวนะครับก็ต้องขอข้ามไปก่อนละกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้าผมลงไหวนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกรอบนึงครับว่าลงยังไงใช้ตัวอะไรบ้างนะครับที่การลงถ้าผมรู้แล้วถ้าผมลงไปแล้วเดี๋ยวผมมาสอนละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเนาะหรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย